ขอเชิญสาธุชนรับฟัง พระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรื่องความดีต้องรีบทำ โดยพระเทพคุณาภรณ์เจ้าอาวาสวัดเทวราชกุญชร บุญคือความดี หมายถึงการกระทำทางกายวาจาใจ เป็นไปเพื่อความเป็นประโยชน์เกื้อกูลก่อให้เกิดความสุขความเจริญแก่ตนและบุคคลอื่น การทำความดีควรเป็นผู้ไม่ประมาท รีบขวนขวายประพฤติปฏิบัติตน กระทำตนให้เหมาะแก่วัยทั้งสาม คือ หนึ่ง ในวัยเริ่มต้นชีวิต ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนวิทยาการต่างๆ ให้มีความรู้เต็มความสามารถ ไม่เกียจคร้านหรือประมาทในระหว่าง ไม่เหินห่างจากการศึกษาเล่าเรียน ภาคเพียรไม่หยุดยั้ง สอง ในวัยท่ามกลางแห่งชีวิต เมื่อมีความรู้ความสามารถดีแล้ว คิดประกอบการงานสัมมาอาชีพ ให้เป็นที่พึ่งของตนและบุคคลอื่นได้ มีวิริยะอุตสาหะอดทน งานที่สุจริตไม่ผิดธรรม แม้จะเหน็ดเหนื่อยก็ยินดี สาม ในวัยบั้นปลายชีวิต เมื่อมีฐานะมั่นคงแล้ว ตั้งจิตคิดแสวงหาความสงบใจ สิ่งใดเป็นเหตุแห่งความทุกข์ ความเดือดร้อน บั่นทอนความสุขกายสบายใจ พยายามละเว้นให้ห่างไกล เมื่อประคับประคองตนให้ได้ดังกล่าวมานี้ ชื่อว่าเป็นผู้รักตน ประคับประคองตนให้เป็นไปด้วยดีตลอดวัยทั้งสาม เป็นผู้ประพฤติตามพระพุทธโอวาทที่ตรัสไว้ว่า หากบัณฑิตพึงรู้ว่าตนเป็นที่รัก พึงประคับประคองตนไว้ให้ดีตลอดวัยทั้งสาม การทำบุญเพื่อให้ได้บุญนั้น ในทางพุทธศาสนามีวิธีทำบุญสามประการ คือบำเพ็ญทาน รักษาศีล เจริญภาวนา ทานเป็นเหตุปัจจัยให้สังคมของมนุษย์ดำเนินไปด้วยความสวัสดี เพราะคนเราเกิดมาจะอยู่ได้ด้วยทาน ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน จึงเป็นแนวทางให้เกิดความสามัคคีได้เป็นอย่างดี สมกับธรรมภาษิตว่า ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก คนหมู่มากย่อมคบหาสมาคมผู้ให้นั้น เมื่อมนุษย์มีจิตใจดีที่จะให้แก่กันและกันแล้ว สังคมของมนุษย์ก็จะเป็นไปโดยความสวัสดี ศีลหมายถึงความประพฤติตามปกติของคนหรืออย่างที่คนปกติเขาประพฤติกัน คือไม่ประทุษร้ายกันทางกาย ไม่ลักขโมยทรัพย์ ไม่ล่วงละเมิดสิทธิในคู่ครองของคนอื่น ไม่พูดเท็จหลอกลวง และไม่เสพของมึนเมาอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท ภาวนาแปลว่าความอบรมปัญญาให้บังเกิดมีในตน ได้แก่พยายามทำปัญญาความรอบรู้ในสังขารทั้งปวงให้เกิดขึ้นในตน ภาวนาถือได้ว่าเป็นวิธีการที่จะทำให้ปัญญาเกิดขึ้น เมื่อทำได้แล้วจิตใจก็จะเป็นสมาธิสงบไม่ฟุ้งซ่าน เมื่อจิตใจตั้งมั่นเป็นสมาธิแล้ว ย่อมเกิดปัญญารู้เห็นตามความเป็นจริง การทำความดีที่กล่าวมาข้างต้น เป็นกิจที่บัณฑิตผู้ไม่ประมาทควรรีบขวนขวายกระทำ และในขณะที่กำลังทำความดีอยู่ พึงห้ามจิตไม่ให้คิดทำความชั่วทางกายวาจาและใจ เพราะตามปกติของจิตใจ ย่อมแสวงหาแต่อารมณ์ฝ่ายต่ำเสมอ เปรียบเหมือนปลาที่ถูกจับโยนขึ้นบนบก ย่อมดิ้นรนกระเสือกกระสนลงสู่แม่น้ำฉะนั้น ถ้าทำความดีช้าไป จิตใจย่อมยินดีในความชั่ว ดังที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า บุคคลพึงรีบทำความดี พึงห้ามจิตจากความชั่ว เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าไป จิตใจย่อมยินดีในความชั่ว แต่ถ้ารีบทำแต่ความดีแล้ว จิตใจก็จะน้อมไปในความดียิ่งยิ่งขึ้นไป ขออนุโมทนาในบุญกุศลเจตนาสัมมาปฏิบัติ ของสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ขอยุติการบรรยายธรรมไว้แต่เพียงเท่านี้